ลากันก่อนเนาะแม่เนาะ
สวัสดีครับผมพรสมพร JO2 Official ครับ
อ่ะนะจ๊ะจะได้ไม่เสียเวลากันคนมาก่อนก็จะได้กลับไปทำไร่ทำนาเนาะใครยังไม่มาก็ปล่อย
นี่เรามือ ดู การ
นู่นไปถ่ายตรงนู้น
เขา
บรรยายปุ๋ยนะครับ
ดิถ่ายไปไหนนู่นน่ะ เออให้มันเห็นคนหลายๆคนหน่อย
ติดลูกชิ้น
จะเอาคนหลาย
คนเยอะๆหน่อย เออ
อ่ะ จัดเก้าอี้ให้ค่ะเด้ออ่ะนะคะ เดี๋ยวกราบสวัสดีกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ทางด้าน เจ้าหน้าที่
แนะนำตัวกันก่อนนะคะ
ปุ๋ยนะครับ
พวกหนูเป็นเจ้าหน้าที่นะคะ มาจากชมรมไทยรักเกษตรประจำจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
เอามาฝากนี่เลยนะ
วันนี้นะคะ ทางชมรมของเรานะคะ ได้เอาผงนาโน รู้จักกันไหมอีเขียวนาโนแคปซูลนาโนเนี่ยเคยใช้กันบ้างไหม
เคยใช้อยู่แต่นานลืมไปแล้ว
นานแล้วนะคะ
หายเงียบไปเลยเอาเคยใช้จริงนะ
อ่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาจะให้ใช้1 เม็ดแคปซูล
ฉีดไปเลยบึ้มเลยฉีดไปเลยบึ้มตัวนั้นเลยอ่ะ
1เม็ดแคปซูลน้ำ1เป้
ก่อนไม่เคยใช้
โอเคนะคะ วิธีใช้เหมือนกันตัวยาข้างในก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นวิธีใช้ไม่ได้ต่างนะคะ แต่มันฉีดหน้ายางไม่ได้ตัวที่แจกให้
เข้ามาอย่าง
ฉีดโคนยางได้แต่ห้ามฉีดหน้ายาง
ลงเจอยัง
ตัวที่หนูแจกจ่ายให้นะคะ
ไปลงชื่อเดี๋ยวไป
จะเป็นสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในกล่องนี้
โอน
นะคะ ที่อยู่ในกล่องนี้ แต่ไม่ได้แจกทั้งกล่อง แจกให้ฟรีคนละ2ซอง2ชุดแบบนี้
เรามาซื้อเอา
แต่เห็นเล็กๆแบบนี้อย่าเพิ่งด่าหนู อย่าเพิ่งคิดว่ามันน้อยมันใช้ได้มากถึงน้ำ1,000 ลิตร เพราะมันเป็นหัวเชื้อเข้มข้น ถ้าคำว่าหัวเชื้อแปลว่าเขายังไม่ได้ละลายไม่ได้กระจายนะคะ วิธีใช้ตัวนี้ใช้ได้2ทาง 1ใครที่จะเอาไปฉีดพ่นลงดิน ปรับสภาพดินแก้ไขปัญหาดินเสื่อมดินแข็งดินกระด้างดินเป็นกรดดินเป็นด่างนะคะ หรือดินที่เราใช้สารเคมีกันมานาน
จะไปลงชื่อครับ
หรือหน้าดินดานหน้าดินที่ไม่มีจุลินทรีย์
ลงชื่อ
นะคะ ไม่ต้องแล้วจ้ะพี่เดี๋ยวฟังได้เลยเนาะนะคะ สามารถใช้ฉีดพ่นลงดินได้เลย มันจะทำให้ดินร่วนซุยนะคะ
มาเร็วๆจะหมดแล้วนะจะหมดแล้วนะเหลือ200สุดท้ายแล้วมาไปเอาเร็ว 200นะ 200 นะ
มันจะทำให้ดินร่วนซุยดินเป็นกลาง ปรับสมดุลดินเนาะให้เหมาะสมกับการเพาะปลูกนะคะ หรือเพิ่มธาตุจุลินทรีย์ธาตุอาหารในดินนั่นเองนะคะ เพราะว่าบางบ้านบางสวนเนี่ยเน้นหว่านยูเรีย เน้นหว่าน15เสมอ เน้นยาฆ่าหญ้าแต่ไม่เคยปรับสภาพดินเลย
มีไม่เอามาอยู่ไม่ได้แจกตังค์เลยนะไม่ได้แจกแต่ยาแจกตังค์เลยเนี่ยคน 500 เลยเนี่ย
ดินมันเสียไปทุกวันทุกวันทุกวันเนาะเสียจุลินทรีย์เสียหน้าดินนะคะ เอาไปฉีดพ่นลงดินเนาะแล้วก็ทางที่2เอาไปฉีดพ่นทางใบคำว่าทางใบคือใบทุกชนิดต้นไม้ทุกชนิดที่มีใบฉีดได้เลยนะคะ มันจะช่วยเร่งเขียวเร่งงามเร่งการเจริญเติบโตเนาะตัวนี้ทำหน้าที่เสมือนปุ๋ยยูเรีย 46 00 16 20 0 15 33 15 77 ใช้กันไหมคะ ส่วนใหญ่ใช้ไหมบ้านเรา
ในประจำอยู่เลยปีเพื่อนอะไร
ใช้ประจำอยู่ ตัวนี้ทำหน้าที่เสมือนปุ๋ยยูเรีย
ที่บ้านจะเคยใช้เลย ผู้ไหนตัวไหน
อ่ะเอาเป็นว่าตัวหน้าตัวกลางสูงตัวท้ายศูนย์เพื่อเร่งเขียวทุกชนิด
ไม่ติดบ้าน
เพื่อเร่งเขียวทุกชนิดตัวนี้ใช้แทนปุ๋ยเม็ดได้ แต่เราเปลี่ยนแค่กำหว่านมาฉีดพ่นทางใบ หรือฉีดพ่นทางกกทางโคนเท่านั้นเองนะคะ ใช้ได้เลยนะ ใช้ได้แทนปุ๋ยเม็ดได้เลย
ฮัลโหล
ถ้าฉีดตัวนี้แล้วยังไม่ต้องหว่านปุ๋ย
อ๋อบอกเจ๊ใจมาแล้ว
แล้วไปดูก่อนว่ามันเขียวมันงามหรือยัง ไม่ได้บอกให้เลิกใช้ปุ๋ยนะคะมันเป็นไปไม่ได้แต่ถ้ามันเขียวมันงามแล้วเนี่ย
เอาเปล่าเจ๊ใจมาแล้วว่าจะให้เดินไปหาเจ๊ใจเจ๊ใจมาแล้ว
เราก็ค่อยเบาปุ๋ยลงนั่นเองเนาะเพราะตัวนี้เป็นอินทรีย์ชีวภาพ
เออแล้วบอกใครไปทำบ้านล่างยัง
ไม่เป็นอันตราย ไม่แสบไม่ร้อนไม่ต้องปิดหน้าปิดตาในการฉีดพ่นนะคะ
มันทำอะไรอยู่อ่ะ
แต่การทำงานสูงประสิทธิภาพสูง
บอกมันไปรดน้ำต้นไม้
นะคะ วิธีใช้ 1 ช้อนชาต่อน้ำ 20 ลิตร 1 ช้อนชามันจะเท่ากับยา
ฮะ
1 เม็ดแคปซูลสมัยก่อน
อะไรวะ
เท่ากับยา 1 เม็ดแคปซูลใช้ 1 เป้สะพายนั่นแหละ แต่ถ้าใครใช้ถัง
เออเขามาแล้ว
200 ลิตรให้แบ่งแบบนี้ แบ่ง 1 ซองให้ได้ครึ่งหนึ่ง
เออบอกใครไม่ให้เล่น
อย่างนี้จะได้ 4 ถัง 200 ลิตรแต่ถ้าใครใช้ถัง 1,000 ลิตรใช้คู่นี้ไปเลย
มันไม่มีหน้าที่เล่นแล้ว
1 ช้อนชาแค่ไหน 1 ช้อนชาแค่นี้ ค่ะ ถ้าเป็นย้ำก่อนนะ ถ้าเป็นพริกมะเขือโหระพากะเพรา ไม่ต้องเบิ้ลไม่ต้องใส่ มันจะไหม้ แหลก ถ้าเป็นสับปะรดยางปาล์มต้นไม้พืชใหญ่เบิ้ลได้แถมได้ 2-3 ได้ นะคะ หรือหาช้อนแบบนี้ไม่ได้ใช้ช้อนไอติมช้อนโยเกิร์ตแบบนี้ แต่ปาดเรียบเสมอขอบ ไม่ต้องตักปูนช้อนต่อน้ำ1เป้สะพายใช้ได้เลยนะคะ ตัวนี้เข้มข้นมากใช้ได้กับพืชทุกชนิด แต่ห้ามฉีดพ่นขณะพืชที่กำลังติดดอก ถ้าฉีดพืชที่ติดดอกขั้วดอก มันจะร่วง มันจะบ้าใบเฟ้อใบ เหมาะกับพืชที่ต้องการแต่ใบไม่ต้องการดอกจะฉีดทางใบได้เลย แต่ถ้าพริกมะเขือที่มีดอกให้ผสมน้ำลดลาดที่ กกที่โคนแทน ใช้ได้เหมือนกันนะคะ แค่ระวังตอนติดดอกแค่นั้นเองเนาะนะคะ ตัวนี้ใช้ได้เลยเนาะแจกให้ฟรีคนละ2ชุดแบบนี้ไปทดลองใช้
มีวันพ่นไป
ถ้าเป็นพืชผักสวนครัวนะคะ ปลูกขาย3วัน5วันครั้งถูกไหม แต่ถ้าปลูกกินเฉยๆก็7วันต่อ1ครั้งก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นพืชไร่พืชสวนยางปาล์มนะคะ มันสำปะหลังทุเรียนผลไม้ต่างๆเนี่ยก็10 ถึง 15 วันต่อ1ครั้งได้เลยนะคะ ไม่ต้องฉีดบ่อยเนาะยางบางทีก็เดือนละหน2เดือนหนเนาะใช้ได้เลย แต่ถ้าใครทำยางเยอะต้องการความเข้มข้นเยอะ ซื้อแล้วเอาไปโรยรอบโคนต้นอยู่ได้นาน 3-4 เดือนต่อ1รอบ ใช้แทนการใช้ปุ๋ยเม็ดได้เลย
ผมไม่เก็บไหวน้ำยาง
นะคะสำหรับตัวนี้เนาะเดี๋ยวหนูกระจายตัวในน้ำให้ดู
จะเก็บไหว
บางคนไม่เคยฉีดบางคนไม่เคยใช้น้ำเพิ่งกรอกมานะคะ น้ำบ้านเราเนาะไม่ใช่น้ำเตรียมมานะคะ
เอาอย่างนี้ได้ใช้ที่สแกนดู
ใครใช้เป้สะพายเอาช้อนไอติมตักทำเป็นการเรียบมือคอแบบนี้ ปาดขอบมันออก แล้วใส่ลงไปนะคะ ไม่ต้องหมักไม่ต้องดอง ไม่ต้องรอ3วัน5วัน วันผสมแล้วฉีดได้เลยนะคะเขย่าเขย่าหน่อยเพราะเขาเป็นหัวเชื้ออยู่แล้วนะคะ สามารถใช้ได้เลย1ซองนี้เพราะฉะนั้นใช้ได้เป็น10เป้ นะคะ ใช้ได้เลยนะ
ใส่ช้อน
ตัวยาเขาเข้มข้นนะคะเขาจะค่อยๆกระจายตัวในน้ำได้เอง เข้มข้นไหมจ๊ะนี่จะแตกยังไม่หมดเลยเนาะถ้ารีบเราใส่ขวดแล้วเราเขย่าแล้วค่อยเทลงถัง
โอ้เดี๋ยวเจ้านะโอ้เจ้าไทยจะตอน
แบบนี้ เป็นตาแซ่บปะ
แซ่บแล้วโอ้ยอยาก
เพราะฉะนั้นแล้วเข้มข้นไหมคะ
แน่นอนฉีดแล้วมาที่ไปดูเรา
ดำมาก
ขนาดหน่อยเดียวนะคะ
ขนาดหน่อยเดียวน้ำ1 เป้นะคะต่อ1ช้อนแบบนี้เนาะแตะเนื้อโดนตัวได้
มันเป็นแคปซูลเป็นแคปซูล
ไม่แสบไม่ร้อนไม่ต้องปิดหน้าปิดตาแต่จะเป็นอันตรายก็ต่อเมื่อตัวนี้ฉีดพร้อมยาฆ่าหญ้าฆ่าหนอนฆ่าแมลงเพลี้ยฮอร์โมนต่างๆ
ตาย
พร้อมได้ในถังเดียวกันแต่ถ้าเราฉีดพร้อมยาเคมีมันก็จะแสบจะร้อนแต่ถ้าเราฉีดแต่ตัวเขาอย่างเดียวไม่เป็นอันตรายฉีดพืชผักสวนครัวแล้วเก็บล้างน้ำแกงกินได้เลยไม่เป็นไร
น้ำแก้ว 15 บาท น้ำโค้กอะดิ
ไม่มีสารตกค้างเป็นอินทรีย์ชีวภาพ 100%
เช้ามากินข้าวยัง
นะสำหรับตัวนี้นะคะฝากไปด้วยนะจะจัดอยู่ในรูปแบบแพ็กเกจแบบนี้นะคะ1กล่องจะมี10ซองใหญ่ใช้ได้4ถังพันลิตร
ไม่เห็น
ใช้แทนปุ๋ยเม็ดได้65ไร่ โดยประมาณนะเฉลี่ยจากการใช้จริงใช้ได้ประมาณ 60-65 ไร่ต่อ1กล่องนะคะมีวางจำหน่ายนะคะอยู่ที่ธกส.สกต.ร้านเคมีภัณฑ์ทั่วประเทศหรือสำนักงานก็มีขายเช่นเดียวกันนะแต่ให้แจกทดลองใช้ฟรีคนละ2ชุดก่อนแบบนี้มีใครไม่เข้าใจตรงไหนอยากสอบถามเพิ่มเติมมีไหมจ๊ะ
เอาเขาไม่เข้าใจถามนะอย่าไปงงนะถามเลย
ถามได้เลยมีใครไม่เข้าใจตรงไหนไหม
นะ
ง่ายไม่ยาก
ค่ะ
ไม่ซับซ้อน
ไม่ซับซ้อนค่ะขอแค่มีน้ำในถังแล้วไปฉีดพ่นก็งามเลยเนาะก่อนที่จะแจกจ่ายนะคะหนูขอแนะนำตัวยาก่อนยา2แกลลอนเนี้ยนะคะทำหน้าที่นะคะเป็นตัวลดใช้ปุ๋ยใช้ยาตัวแรกเป็นพลังเงินอะมิโนตัวนี้เป็นปุ๋ยเปรียบเสมือน15เสมอ16เสมอได้ทั้งระบบรากต้นใบเร่งการแตกรากนะคะเร่งการแตกต้นแตกกอแตกหน่อแตกใบแตกรากเร่งเขียวใครที่เป็นโรคใบเหลืองใบหงิกใบงอใบแห้งใบด่างใบลายพวกนี้
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมสมพรเฟียวด้วยนะครับ
นะคะหรือโรคทางใบที่เกิดจากพวกขี้เพลี้ยไข่เพลี้ยหนอนเพลี้ยที่มันเข้ามากินอาหารในใบ
สวัสดีครับ
แล้วมันเป็นโรคเชื้อราใบมันหงิก